มาเล่น <coughs> เกมหนอนอีกกันนะเพื่อนนะ เปิดกล่องดูก่อนได้เงินอีก เปิดกล่องของขวัญได้อะไรเนี่ย อ๋อได้แว่นขยาย มาเราเริ่มกันเลย โอ้เปิดมาปุ๊บ ก็ได้เลยคูณ5เดี๋ยวเรา ไปตามหา ของอย่างอื่นอีก ว้าวเจอแล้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 ว คูณ5เจอคูณ5ไปทีเดียวครับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ7เลย อยากได้พลังแม่เหล็กอีกอะ หาก่อนหาก่อนพลังแม่เหล็กอยู่ตรงไหน ไปอย่างช้าๆนะไม่รีบนะ ขึ้นอันดับ1ได้ถือว่าภารกิจของเรา เสร็จสิ้น ว้าวบุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ อย่ามาใกล้พี่นี่ได้แล้วพลังแม่เหล็ก เดี๋ยวไปหาคูณ5ก่อน คูณ5อยู่ไหน ว้าว มาแล้วมาแล้ว เสียดายไม่ได้พลังคูณ5อันดับเลยหล่นอยู่ที่อันดับ11เลยตอนนี้ แว่นขยายมาแล้ว โอ้เก็บเหรียญก่อน ใจเย็นนะพี่น้องนะ อยู่ที่อันดับ12นะตอนนี้ เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับอันตรายอันตราย ไม่กล้าเสี่ยงเลย คูณ5เราอยู่ไหนวะบุฟเฟ่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ว้าวเกือบไปดีนะไหวตัวทัน อยากได้คูณ5จังเลย มันอยู่ไหนนะ มีใครชนเราอีกละ มันอยู่ไหนอยู่ไหนอ้าว โดนแย่งไปซะแล้ว ไม่เป็นไร อันดับล่วงลงมาถึงอันดับที่19อยากได้คูณ5มันอยู่ตรงไหน ชิปขอบ้างนะ ขอนิดนึงนะ ว้าบุฟเฟ่มาแล้วบุฟเฟ่มาแล้ว วับ อ้าวมาแล้วนี่เจอแล้วคูณ5ไปเร่งหาอาหารกันเลย ไปหลบกันอยู่ที่ไหนนะ พลังแม่เหล็ก มาแล้ว สงสัยต้องเร่งสปีดซะแล้ว แว่นขยายมาด้าคูณ5มา ต้องเร่งสปีดซะแล้วเดี๋ยวไม่ทันกิน โอ้ฝั่งนู้นมี พอได้คูณ5ปุ๊บอันดับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ6เลยครับตอนนี้ ขึ้นอันดับ1ได้พอละจบเกม ตอนนี้ยังอยู่ที่อันดับ6อยู่ วัน พลังแม่เหล็กมาแล้วว้าวมาเลย มาเลยโอ้ได้คูณ5ด้วยพลังแม่เหล็กด้วยสุดยอดเลยครับพี่น้อง ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ5ละ อุ้ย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  อุ้ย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  ขอนะขอบ้างขอบ้างขอบ้าง คูณ5ขอ นี่ หายไปไหนกันหมดนะ ออกมาข้างหน่อยโอ้ย เจอเรื่องนี้อยากได้คูณ5จังเลย อยู่ไหนเนาะคูณ5เจอแล้วคูณ5ขอนอนว้าวขอบคุณครับ มาเลย ว้าวบุฟเฟ่ของเรา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มัม คูณ5คูณ5อยู่ไหน ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่อันดับ3แล้วนะครับ เสร็จค่าละ เราเสร็จค่าแล้ว ดูซิจะไปไหน บายบาย เจ้านี่มันหล่นหาที่เสียแท้ ตอนนี้อยู่ที่อันดับ2แล้วนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะถึงเป้าหมาย คูณ5อยู่ไหนตอนนี้ต้องการคูณ5มากๆเลย หล่นมาอันดับ3เลย ได้อันดับปุ๊บเรา game over ทันทีเลยนะ เราจะไม่มัวรอช้าเราขอแค่ อันดับ1เท่านั้น โอ้เจอแล้วคูณ5เจอแล้ว ขอเร่งความเร็วหน่อยนะ อันดับ1แล้วครับ ก็มาดีครับ ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขึ้นอันดับ1เป็นที่เรียบร้อย แต่เราก็จะไปต่อ แชบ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  เจอแล้วคูณ5อ้าวปันอุ้ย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 โดนโดนโดนแล้ว ว้า จบเกม ตามเป้าหมายครับขึ้นอันดับ1แล้วครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกบอลกลมๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ